วันนี้เรามาปั้นหน้าท้องให้เซ็กซี่ค่ะ Let's go!
อยากฟิตและเซ็กซี่ นี่เลย กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อพบกับเราในทุกวันพุธและอาทิตย์ เพื่อหุ่นในฝันของคุณ อย่าพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจีแล้วนะคะ กับ Sexyfit by Gee ค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะวิดีโอในส่วนของการออกกำลังกายหน้าท้องล่างนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ หน้าท้องล่างค่ะ โอเคนะคะ วันนี้การออกกำลังกายของเราก็จะเป็นสไตล์ที่แตกต่างออกไปจากสไตล์เดิมๆที่เราเคยเล่นกันค่ะ นั่นก็คือเราจะ training แบบว่า Circuit Training ค่ะ หรือว่าเป็นการออกกำลังกายโดยที่ใช้ สาม ท่าค่ะ เล่น สาม ท่านะคะ ในรอบอ่ะเราจะเล่น สาม ท่า สอง รอบนะคะ คือเล่น หนึ่ง ท่า ท่าที่ หนึ่ง ท่าที่ สอง ท่าที่ สาม หยุด แล้วก็วนมา หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็เราก็จะพักกันนะคะ โอเค รับรองได้ว่าเหนื่อยแน่นอนนะจ๊ะ แล้วก่อนที่จะชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชจีด้วยนะจ๊ะ เออ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์กันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเคเบิลตัวนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นเคเบิลค่ะ อันนี้นะคะจะช่วยทำให้เราการออกกำลังกายของเรานะคะ ดีขึ้นค่ะ เพราะว่ามันมีแรงต้านนะคะ มันทำให้เราใช้พลังจากหน้าท้องได้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนถามโค้ชมาว่าไม่ใช้อุปกรณ์ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าการใช้มันทำให้เราใช้พลังจากกล้ามเนื้อออกมาได้ดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ แอดไลน์ค่ะ แอท sexyfit นะคะ อย่าลืมใส่แอดด้วยค่ะ โอเค ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นกันอยู่ค่ะ รับรองนะคะว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ ทำให้เราใช้แรงมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าคนไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็พยายามเขม่าท้องเยอะๆนะคะ อ่ะ โอเค และหลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่โค้ชได้ให้เล่นเกมเนาะ ให้โพสต์ใน Facebook นะคะ ก็ร่วมเล่นเกมเพื่อรับเข็มขัดลดพุงนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยรายชื่อผู้โชคดีค่ะ ที่ได้รับเข็มขัดลดหน้าลดหน้าท้องลดพุงกันไปนะจ๊ะ ก็คือนี่ค่ะ ก็คือชื่อสองรายชื่อนี้นะคะ ก็เช็คชื่อตัวเองนะคะ แล้วยังไงก็ติดต่อกลับมานะคะ แอดไลน์ที่ แอท sexyfit นะคะ ติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็ส่งในส่วนของอ่าหลักฐานนะคะ การโพสต์นะคะ หลักฐานกลับมาค่ะ ติดต่อกลับมาหาโค้ชนะคะ แล้วเราจะส่งเข็มขัดไปให้คุณเลยค่ะ โอเค แล้วถ้าอยากรู้ว่าท่าสามท่าที่ช่วยลดหน้าท้องล่างได้ดีคืออะไรนะคะ แล้วการ Circuit Training เป็นยังไงก็ต้องดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ โอเคค่ะ ไปชมกันเลย ไปเลย เราจะทำสามท่าต่อไปนี้ก่อน ทำให้ดูนะคะ ไม่ใช่ว่าทำเลยค่ะ โชว์ให้ดูว่าเราโฟกัสยังไง เล่นยังไงนะคะ อ่ะ โอเค เริ่มค่ะ อันนี้เป็นหน้าท้องนะจ๊ะ อ่ะ นอนลงมาค่ะ จับอย่างนี้นะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ ค้างไว้แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ลงนะคะ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงแบบนี้นะคะ อันนี้คือท่าที่หนึ่งค่ะ อ่ะ มา ท่าที่สอง ใส่ไว้ที่ขานะคะ สองข้างเลยค่ะ สภาพมันจะเหมือนนักโทษนิดนึงนะคะ โอเค ปรับให้เท่ากันนะคะ ซ้ายขวา ปรับให้เท่ากัน เมื่อเรารู้สึกว่าสมดุลเท่ากันแล้ว เราก็มา เริ่มกันเลยค่ะ มาท่าที่สอง นะจ๊ะ ขึ้นนะคะ ขึ้นไป ค้างไว้นะคะ นิดนึงแล้วก็ลง โอเค แล้วก็ขึ้น หายใจเข้า แล้วก็ลง โอเคนะคะ อันนี้คือท่าที่สองค่ะ นะคะ ต่อมาท่าที่สามนะคะ ก็ยังจะใช้อันนี้อยู่เช่นเคยค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนทิศทางกันนิดนึงนะคะ เราจะขึ้นทีละข้างค่ะ ขึ้นข้างหนึ่งค้างไว้ นะคะ ซ้ายขวานับหนึ่งค่ะ และอย่างนี้คือสองนะคะ เราจะ ซ้ายขวานับหนึ่ง ซ้ายขวานับหนึ่งค่ะ เราจะเล่นท่าละประมาณสิบสองครั้งนะคะ ทำวนไปท่าละสิบสอง สิบสอง สิบสอง หยุด นะคะ แล้วก็มาเล่นใหม่ สิบสอง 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 แล้วก็หยุดค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามา ลุยค่ะ มาเล่นกันเลย หลายคนถามว่าไม่ใช้อุปกรณ์ได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าการใช้อุปกรณ์มันทำให้เห็นผลดีกว่า มันทำให้มีแรงต้านต่อหน้าท้องได้ดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้อุปกรณ์มันช่วยได้เยอะค่ะ ช่วยให้การออกกำลังกายมันเห็นผลมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่า นะจ๊ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จับอุปกรณ์ค่ะ อย่างนี้นะ หายใจเข้าค่ะ แล้วยกขึ้น อ่ะหนึ่ง เกร็งหน้าท้องไว้นิดนึงค่ะ เกร็งหน้าท้องค่ะ โอเค เล่นไปพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้า หายใจเข้าค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆตอนขึ้นนะคะ หกแล้วค่ะ เจ็ด หายใจเข้าค่ะ แปดค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆตอนขึ้นนะคะ เก้า โห โดนหน้าท้องล่างสุดๆเลยค่ะ สิบ โดนหน้าท้องตรงกลางด้วยนะคะ เออ อีก ขออีกหนึ่งทีค่ะ อีกหนึ่งที โอเค นี่นะคะ หน้าท้องช่วงนี้โดนมากๆค่ะ มาต่อค่ะ อย่าพักนานนะคะ อย่าให้เกิน สามสิบ วินาทีเด็ดขาดค่ะ มา ด้วยความรวดเร็ว <laughs> มาค่ะ โอเค ใส่เข้าไปนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเมื่อกี้ค่ะอาจจะเมื่อยคอนิดนึงเนาะเพราะว่าเหมือนว่าเราเกร็งนะตรงคอค่ะพยายามมองไปข้างบนเยอะๆนะคะมันจะทำให้เราไม่ปวดคอจนเกินไปค่ะ มาปรับมุมซ้ายขวานะคะให้เท่ากันค่ะ ปรับให้สองเส้นมันซ้ายขวาแรงเท่ากันนะคะเพราะว่า มันเวลาสายบางอันมันยาวกว่ามันทำให้แรงไม่เท่ากัน ต่อค่ะท่าที่สอง ค้างไว้ค่ะ และลงหนึ่ง หายใจเข้าค่ะ ขึ้นหายใจเข้า หายใจเข้าขมแมวท้องค่ะ ขมแมวท้อง จัดไปค่ะฮึบโอเคดีมากค่ะ อีกนิดนึง เกร็งหน้าท้องล่างใช่ไหมคะ อีกนิดนึงค่ะขออีกนิดนึง ขออีกสองทีค่ะ ขออีกหนึ่งที โดนค่ะ ท่านี้โดนหน้าท้องล่างค่ะหน้าท้องล่างนะคะโอเคมาต่อท่าสุดท้ายกันค่ะเริ่มมาทีละข้างค่ะ ค้างไว้ซ้ายขวานับหนึ่งค่ะ ค้างนิดนึง รับรองปวดหน้าท้องค่ะ สี่ค่ะ ไปขมวท้องค่ะ เกร็งหน้าท้องนะ เท้าไม่วางลงนะคะ โอเค ตอนที่เล่นนะคะเท้าเรา จะไม่วางที่พื้นนะคะสังเกตเวลาเล่นจะค้างไว้ประมาณนี้นะคะเราจะไม่ลงที่พื้นนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ไหว ลงที่พื้นวางก็ได้นะคะ โอเคพักแป๊บนึงค่ะหายใจเข้าลึกๆ อันนี้คือเป็นการ train แบบว่า circuit training นะคะอันนี้คือรอบที่หนึ่งค่ะ โอเคเอาออกเอาออกนะคะ ระหว่างนี้เราก็จิบน้ำได้นะคะแต่ว่าอย่าพักเกินสามสิบวินาทีเด็ดขาดค่ะ โอเค <laughs> โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วมา ต่อรอบที่สองกันเลยดีกว่ามา ลุย โอเคค่ะนอนลงไป เตรียมตัวค่ะ รอบที่สองนะคะ หายใจเข้าเตรียมก่อน หายใจเข้า ขมับท้องตอนขึ้นค่ะ หายใจเข้า ขออีกหนึ่งที สุดยอดไปเลย ต่อค่ะ ท่าที่สอง มาใส่ไปที่ข้อเท้าเหมือนเดิมค่ะ โอเค มันอาจจะตึงๆขานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันขามันเป็นกล้ามเนื้อช่วยค่ะ ถ้าใครบอกโอ้โหเล่นท่านี้แล้วตึงขา ไม่ต้องซีเรียสค่ะ โดนขาอยู่แล้วนะคะ มา สองข้างนะคะ ให้เท่ากัน และเริ่มเลยนะคะ ค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง ขึ้น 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 เขม่าท้อง และอีกหนึ่งที่ โอเคค่ะ ปรับนะคะ ให้สายเท่ากัน และ สุดท้ายค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ มา เรามาเล่นมาพร้อมๆกันค่ะ ยกทีละข้างค่ะ เขม่าท้อง และ สาม ถ้าคนไม่ไหวนะคะ ให้เอาเท้าวางไว้ได้นะคะ ที่พื้นอย่างนี้ได้นะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ไหวนะ ฮึบ อ่ะทำให้ดูค่ะ ค้างไว้นิดนึงเนาะ เขม่าท้องตอนขึ้นค่ะ หายใจเข้า โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ สามท่านะคะ แต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์มันจะทำให้มันไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้เราใช้แรงหน้าท้องมากขึ้นค่ะ ถ้าเราใช้อุปกรณ์นะคะ นี่ก็คือ สามท่านะคะ ที่เราเล่น training แบบ circuit training นะคะ หรือว่าเป็นการ train แบบว่าเล่นท่าต่อเนื่องกันค่ะ แล้วก็พักระหว่างเซตแล้วก็วนกลับมาเล่นเป็นท่าต่อเนื่องอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างคะ โอ้เหนื่อยใช่ไหมคะ เหงื่อออกกันเลยละสิอ่ะคนรับประกันได้นะคะว่าท่าเนี่ยที่เล่นวันนี้จะโดนหน้าท้องล่าง โดนหน้าท้องล่างสุดๆค่ะ โดนมากๆเลยนะคะ แต่ขอให้ทุกคนเอาไปทำตามนะคะ และที่สำคัญคือ เราต้องคุมอาหารไปด้วย ถ้าเราไม่คุมอาหารนะคะ มันก็จะไม่ค่อยโดนนะคะ ในส่วนของการเล่นหน้าท้องอะไรก็แล้วแต่ บางคนถามว่าเออออกกำลังกายมานานแล้วเล่นหน้าท้องทำไมหน้าท้องมันลดนั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้คุมอาหารค่ะ วิธีคุมอาหารนั่นคือไม่ทานหวานนะคะ ไม่ทานของทอดของเค็มอะไรเงี้ยพยายามลดได้ก็ลดเนาะ ไม่ใช่การอดอาหารนะคะ การคุมอาหารและการอดอาหารไม่เหมือนกันนะคะ โอเค และอย่าลืมนะคะ เช็คชื่อตัวเองด้วยนะคะ ว่าใครเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะคะ เป็นยาอาสายรัดเข็มเป็นเข็มขัดลดพุงของเรานะคะ อย่าลืมนะคะไปเช็คชื่อของตัวเองแล้วก็ติดต่อ contact มานะคะ ที่ ไลน์ at sexyfit นะคะ ใส่แอดด้วยค่ะ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่ได้รับเข็มขัดนั้นไปนะ โอเค อย่าลืมคนที่โชคดีติดต่อโค้ชเข้ามาด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ทุกๆวันพุธและวันอาทิตย์สำหรับวันนี้โค้ชจีก็ต้องขอบอกลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ